เขามารอฟังค่ะว่าถึงมาทำไม
เอา
ใครเรียกมา โดนพักงานแล้วมาทำไม มาแค่หยัง
สวัสดีค่ะ
ครับน้อง
วันนี้ก็
วันนี้เจนนี่ไม่ได้ขึ้นแสดงแล้วมาทำไม คนถามมาเยอะมากตอนนี้คอมเมนต์รัวๆใครถามใครถาม เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าโดนพักงานแล้วมาในงานทำไม มาแสดงหรอมาขอขึ้นหรอมาขอขึ้นเวทีหรอ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ เดี๋ยวรอให้ถึง 4,000 คนเดี๋ยวจะบอกนะคะว่ามาทำไม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะคะมา
ไม่อันนี้เขาไม่ร่วมเฟรมเพราะอันนี้เพราะคนภายนอกเขาให้อยู่คนเดียว
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดี 2,400 คน กดแชร์วนไปนะคะ เดี๋ยวรอสัก 4,000 คนเดี๋ยวน้องเจนนี่จะบอกด้วยมา
จากมาอย่างไม่เขาด่ามาอย่างอีกเดี๋ยวเจนนี่นะ มูอยู่เขาจะด่ามากันแลนมาอย่าง แต่เขาเป็นเรื่องเหมือนเล่า
โดนพักงานแล้วจะมาทำไมนั่นเห็นบอกไม่ค่อยถามแล้วอีหลี ไปถึง 4,000 คนนะคะทุกคน ถึงเจนนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะคะ พิมพ์รีพายสวัสดีค่ะ 3,000 คนและอีก 1,000 คน สวัสดี
เออเจน
คิดถึงจัง
ว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงซ้อมโอเคไหม
โอเคเจนนี่โอเคไหม
โอเค
โอเคนะเอา
โอเค
คิดถึงมาก
คิดถึงเหมือนกันเดี๋ยวค่อยกันนะพี่ไลฟ์สดก่อน
น้ำตาจะไหล
ไม่เอาอย่าร้องเดี๋ยวค่อยร้อง
ไม่รอด
ไปให้ถึง 4,000 คนนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนะคะว่าเจนนี่มาทำไม ทำไมถึงมีคำถามว่าไม่ได้ขึ้นแสดงโดนพักงานมาทำไมนะคะ เดี๋ยวน้องเจนจะตอบให้นะคะ <laughs> อยู่ซื่อๆอยากเข้าเขาไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคำถามมีคำตอบนะคะ ก็เป็นอย่างนั้นจ้า อีก 300 คนก็ถึง 4,000 คนแล้วนะคะ ฝากซื้อบัตรจองตั๋ว EP ที่ 49 ด้วยนะคะ ลิงก์ด้านล่างเลยพ่อพ่อแม่แม่ฝากซื้อบัตรจองตั๋ว EP 49 ด้วยค่ะข้างล่างเลยจ้าเดี๋ยวมื้อนี้แสดงจริงแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ทัพดอกเหมยมันกับมาหอดแล้วนะคะ อีก 200 คน อีก 200 คน อีก 200 คน น้องเจนเป็นคนยกฉากช่วยเบื้องหลังคิดถึงนะคะ อาจจะแม่นก็ได้ค่ะ เอาแล้ว 4,000 คนเดี๋ยวน้องเจนจะ <laughs> เดี๋ยวน้องเจนจะตอบให้นะคะเอาให้ถึง 4,000 คน เพราะว่ามันมีคำถามถามมาหลายค่ะว่า ถือพักงานสิมาเฮ็ดหยัง โดนพักงานจะมาทำไม แล้วก็ มาทำไมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบประมาณว่า บอสให้น้องพักงานแล้วให้น้องมาช่วยงานทำไม หรือให้น้องแบบว่ามานู่นนี่นั่นทำไมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ4,000 คนแล้วนะคะ แล้วอยากสิมาตอบให้เด้อค่ะ จริงๆอ่ะอยากสิบอกว่า ทุกคนนะคะ ทุกคนที่ อยู่ในค่ายนะคะ ทุกคนที่อยู่ในค่ายพวกหนูไม่ได้มีปัญหากันนะคะ คือทุกคนที่อยู่ในค่ายพวกหนูไม่ได้มีปัญหากันใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอสเป็นเบื้องหลัง เป็นเบื้องหน้าเป็น น้องๆทีมนักแสดงสินใจทีม แดนเซอร์อะไรต่างๆ นานา ทุกคนในค่ายไม่ได้มีเรื่องไม่ได้มีทะเลาะกันนะคะ ส่วนเรื่องโดนการพักงานก็เป็นบทลงโทษที่น้องเจนได้ทำผิดพลาดไปนะคะ เราต้องแยกแยะสัดส่วนให้เป็น เขาเรียกว่าอย่างก็ต้องแยกแยะไปที่ละอย่างนะคะ มันบ่เกี่ยวกันแล้วเมื่อนี้นะน้องเจนว่าได้ขึ้นแสดงค่ะ แต่ว่าน้องเจนมาให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยงานนะคะ มาช่วยงานเล็กๆน้อยๆอะไรที่พอช่วยได้ก็มาช่วยขายบัตรอะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่าขายบัตรผิดไหมสำหรับหนูหนูมองว่ามันไม่ผิดนะคะ เพราะว่าหนึ่งเรายังใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิกอยู่ถึงเราไม่ได้ทำการแสดง ถึงเราแบบว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ร่วมการแสดง เพราะว่าเขาถือทำโทษอยู่ แต่ว่าเขาก็ยังถือนามสกุลโตเกียวอยู่ ถ้าอันใดที่แบบว่าเขาพอซอยใดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะเขาก็อยากซอยค่ะ
โตเกียวแดนเซอร์โตเกียวหยุดเล่นเกมหยุดดูซีรีส์เด้อขอบคุณครับ
จริงๆจริงๆจริงๆบอสเขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบ เพิ่นกับบ่ได้แบบว่า บ่ต้อนรับหรือบ่อีหยังน่ะนะคะคือไม่อยากให้ทุกคนไปว่าบอสนะ เพราะว่า บ่อยากให้ผู้ใดไปว่าบอสว่า แบบให้น้องพักงานไม่มีกำหนดอะไรอย่างเงี้ยเราให้น้องมาช่วยงานทำไมอะไรอย่างเงี้ยหนูมองว่ามัน คนที่คิดแบบนี้หนูมองว่ามันบ่ค่อยแบบว่า มันไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันบ่ค่อยโอเคหรอกค่ะ เพราะว่าเรามาคือเราก็มาแบบในฐานะเพื่อนพี่น้องมาดูมาให้กำลังใจมาแบบหยิบจับอะไรได้ อย่างวันนี้หนูก็ทำผลไม้ทำของเปรี้ยวอย่างเงี้ยมาให้น้องๆนะคะ เพราะว่าเฮาก็เคยแสดงเนาะเฮาก็เคยเฮ็ดงานเฮาก็เคยแสดงเหมือนกันว่า บางทีเฮาซ้อมดึกเฮาซ้อมดึกเฮาตื่นเช้านะคะ เพื่อที่จะมาซ้อมอย่างเงี้ยนะคะ ร่างกายมันก็แบบพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพออะไรเงี้ยกินของเปรี้ยวมันก็จะทำให้ตาตื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาแบบช่วยน้องๆมาให้กำลังใจน้องๆนะคะ ตรงนี้หนูมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ งานเลย เพราะว่าหนูไม่ได้มาทำงานนะคะ หนูไม่ได้แบบมาทำงานหนูมาแบบ
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
มา support มาให้กำลังใจน้องๆนะคะ
คนจะสวยสวยกริยาไม่ใช่ตาหวาน
สำหรับคนที่เข้าใจก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เข้าใจหรือว่าแบบไม่ชอบ หรือว่ามองไม่เหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างที่หนูบอกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ไม่ต้องถ่ายนานขนาดนั้นก็ได้น้อง
เล่นสกายอยู่เจ้าค่ะ
หนูกับน้องๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ แต่มาให้กำลังใจน้องๆน้องกับซ้ำเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ยินว่าเล่นอยู่กับคนที่ชื่อมานพ
ฝากซื้อบัตรจองตั๋ว EP ที่ 49 ด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ฝากทุกคน
เป็นหนุ่มรูปงามจากเมืองเจ้าค่ะ
support โตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ ฝากซื้อตั๋วด้วยวันนี้ก็แสดงจริงแล้วนะคะ วันนี้แสดงจริงแล้ว ตอนนี้น้องๆก็กำลังซ้อมอยู่กำลังเข้าฉากอยู่นะคะ ก็ฝาก support ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยคนละ1ใบขอบคุณทุกการกดแชร์ ขอบคุณหัวใจทุกดวงขอบคุณการแบบ support ของทุกๆคนเลยนะคะ
แต่ว่าแบบ ข้าจะไปตามเอง
ฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อค่ะ
จะเป็นอย่างท่านเท้า
อยากมีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องหยุมกันเด้อ
จะเป็นของท่านพี่เอก
ไม่ต้องหยุมกันค่ะ
แน่ข้าสงสารพระเจ้าพรหมทัตของข้าจริงๆที่จะต้องมามีนางกากีเมีย
ถ้าว่าต้องไปต่อคอมเมนต์ว่าต้องไปต่อคอมเมนต์ค่ะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ถามนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ถามไม่ต้องไปต่อคอมเมนต์นะคะ ทุกคนว่าต้องหยุมกัน ทุกคนมีสิทธิ์ถามเพราะว่าความอยากรู้อยากเขียนของคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ความอยากรู้อยากเขียนของคนมันไม่เหมือนกัน ทุกคนมีคำถามถามมาได้หนูตอบให้ค่ะไม่เป็นไร รีบกลับมาขึ้นเวทีนะคะพี่แอมแล้วไงได้เลยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูมติพรบคอมก่อน
เราก็ต้องมาสืบ
รอดู กระแสแล้วก็รอดูความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูกระแสดู ความพอดีดูความพร้อมดูหลายๆสิ่งหลาย ๆ อย่างค่ะมันปรับไม่ได้เนาะอย่างที่หนูบอกว่าเดือนนี้ก็คือขอลงโทษตัวเองก็คืออยากลงโทษตัวเองในเดือนนี้จริงๆค่ะ
เสด็จกับไทย
ก็คือเป็นการรับผิดชอบในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปนะคะ ถ้าเราไม่ได้รับบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมองว่ามันไม่แฟร์สำหรับคนที่สำหรับอาจารย์ที่โดนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบหนูก็อยากรับบทลงโทษ แล้วก็หนูก็โอเคกับบทลงโทษนะคะไม่ได้เสียใจกับบทลงโทษเพราะว่ารู้สึกว่ามันสมควรที่จะโดนแล้วครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะคะ
สวยจังเลย เนี่ย ทั้งงามทั้งสวย
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
เราลูกใจกลับมาขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆโอกาสขอบคุณทุกการ
คนจะสวยสวยกริยาใช่ตาหวาน
support จากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะที่ยังรักที่ยังเอ็นดูหนูที่ยังให้โอกาสหนูอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจค่ะหนูเชื่อว่า
ท่านเล่นกาอยู่เจ้าค่ะ
คนเราอะอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดด้วยความจะตั้งใจหรือมันไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่มัน
ได้ยินข่าวว่าเล่นกับคนที่ชื่อมานพ
ทุกอย่างมันบ่สามารถการันตีอย่างใดหรอกค่ะแต่ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และหนูเชื่อว่าคนที่เขารู้สึกผิดจริงๆอ่ะเขาก็จะไม่ทำให้มันผิดครั้งสองแต่ถ้าทำผิดครั้งสองครั้งสามครั้งสี่อันเนี้ย ให้แบบตีเป็นสันดานของคนได้เลยค่ะ ตีเป็นสันดานเป็นแบบ นิสัยส่วนตัวหรือเป็นแบบสันดานที่มันแก้ไม่ได้แล้วอันเนี้ยหนูให้ตีได้ แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าบอกว่า มันเป็นสันดานนะสันนันสี่เป็นแบบนี้มาโดนแล้วอย่างสันนันสี่กะ
แน่ ข้าสงสารพระเจ้า
อยากให้เวลาอยากให้เวลาค่ะ
ของข้าจริง
อยาก
ที่จะต้องมามีนาง
ให้เวลา มันเป็นเครื่องพิสูจน์คนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่หนูมาอยู่โตเกียวหนูจำได้ว่าที่หนูผิดพลาดผิดพลาดแบบผิดพลาดเลยอะผิดพลาดแล้วก็เป็นแบบ อย่างดราม่าเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราเข้าใจเนาะในมุมของการทำงาน เราเข้าใจว่าการแต่งตัวโป๊การใช้คำพูดที่รุนแรงบนเวทีนู่นนี่นั่นบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยหนูมองว่ามันคืองาน เราไม่ได้ทำผิดค่ายเขาก็ไม่ได้แบบว่าค่ายเพิ่นก็ไม่ได้แบบว่าเออเจนี่เฮ็ดบ่ดีบ่งามมันสมัยสี่เพราะว่ามันเป็นการแสดงทุกคนเข้าใจว่าเป็นการแสดงอันนั้นก็ถือว่าเฮาบ่ได้ผิดต่อเจ้าภาพงานบ่ได้ผิดต่อเวทีบ่ได้ผิดต่อค่ายนะคะ แต่ในกรณีนี้ที่น้องเจนได้ทำลงไปอย่างดราม่าครั้งเนี้ยมันคือความผิดของหนูเต็มๆนะคะ มันก็คือตั้งแต่อยู่มาก็ครั้งแรกนะคะครั้งแรกเดียวกับว่ามีอย่างแก้ตัวค่ะ ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หนูเชื่อว่าคนเราที่ทำอะไรด้วยความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสันดานหรือไม่เป็นสันดานถ้ามันเป็นบ่อยมันคือสันดานแต่ถ้ามันเป็นแค่ครั้งเดียวแล้วไม่มีซ้ำสองอ่ะก็ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์คนหนูก็ไม่คำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นค่ะความผิดผิดแล้วก็คือผิดแล้วความผิดก็จะติดตัวเราไปเรื่อยๆ มีสิ่งเดียวที่มันสามารถพิสูจน์ตัวเราได้ก็คือ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เรานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการเอ็นดู ขอบคุณทุกการ support แล้วก็ขอบคุณกำลังใจของทุกๆ คนเลยไม่ว่าจะเป็นการทักมาการกดไลค์กดแชร์การคอมเมนต์อะไรก็ตามแต่หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่ด่าก็ไม่เป็นไรค่ะ คนเฮา กะมีสิทธิ์ที่จะสร้างมีสิทธิ์ที่จะเกลียดนะคะก็ไม่ได้สนใจกับไปก็จะไปค่ะ เพราะว่าเฮากับผิดอีหลี สวัสดีมัมกัญญาด้วยนะคะ สวัสดี 2,500 คน เมื่อกี้สวัสดี 4,200 คนด้วยนะคะ น้องเจนฝากซื้อบัตรจองตั๋ว EP ที่49กากีนะคะมื้อนี้แสดงแล้ว